นี่ครับวันนี้ลูกค้ามารับรถนะฮะแล้วก็มาขยับเลิกครับหนึ่งรอบ เป็น Everest Wildtrak ตัวท็อปเลยนะจัดชุดเบรกด้วยตอนนี้สุดฮิต
ได้ได้ครับใช้รถได้
คันนี้มีเบรก Brembo ด้วยนะทุกคน เบรกสีส้มครับ จาน ตัวนี้เป็นปั๊ม Panamera นะทุกคนนะ จาน ยี่สิบ แซด นะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ช่วงล่างเดิม แต่เน้นระบบเบรกเพราะว่าลูกค้าเนี่ยขับรถเร็วนะครับ เนี่ยเจ้าของ มารับรถ แล้วก็ ทำพิธีนะครับ ตัวท็อป หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ พร้อมชุดเบรกจัดเต็มลูกค้าขับมินิมารับรถเลยฮะคันนี้นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเอ่อ ไหว้ศาลอยู่นะฮะ ต้องบอกว่าหล่อมากครับสีเทา นะครับชุดแต่งหน้าวิกเตอร์นะฮะคันนี้แล้วก็กระจังหน้าเป็น
เออเป็นบอก
เอฟโอ อาร์ ดี สีดำพร้อมกับ mini light ที่ตัวกระจังด้วย หล่อมากๆนะครับ
ครับ
ตัวท็อปสุดเลย
อ๋อรับแสงครับ อ๋อนี่แหละ
นี่ฮะ ก็ขับมินิมารับ EVEREST นะครับวันนี้ ลูกค้าประทับใจมาก วันนี้วันอาทิตย์ต้นเดือนมีนาครับ ลูกค้ามารับรถต้นเดือนเลย สุดยอดมากครับ เอฟ ซี Liverpool นะฮะลูกค้าเรา <laughs> เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ชอบไหมครับ
นะ ชอบชอบครับดีครับดีครับรถคันนี้ครับ
สวยไหมฮะ ทำไมต้องเป็นเบรก Brembo ครับพี่
อ่าเพราะว่ามั่นใจรถมันแรงครับมันต้องเบรกอ่าต้องเบรกให้กระชับแล้วก็ชอบสีส้มด้วย
รถแรง ชอบสีส้มด้วยนะครับก็สุดยอดมากๆขอให้เฮงๆรวยๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ